ว้าว อืม โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเป็นอีหยังนี่ หนึ่งปลา หนึ่งปลานิ่นกับเห็ดบักเขีย อันต้นหอมพี่น้องเอ้ยเราก็ดอกผักนะ ปลานิ่นตัวบักใหญ่บักหลวง จิ้มแจ่วปลาแดกพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา หิมะบัดที่นี่พี่น้องมากินน้ำกันปุ่นน่ะ นมแก้วยักษ์กองเข่าใหญ่คือเก่าพี่น้องใจพี่น้องโอ้ยน่าจะไม่แต่งเลยปูนี่ปิ๊ปีอีปีอีปีแซ่บเลยปูนี่ปิ๊ปีอีปีอีปีแซ่บเลยมาซอยผืนในโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลิศสมัยแต่งเลยมาพร้อมกองเข่ายักษ์กองเข่าหลวงพี่น้อง เลิศเลิศสมัยแต่ง สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่บู๊หลักขันโตก หนึ่งปลา หนึ่งปลานิ้นจิ้มปลาแดกจิ้มแจ่วปลาแดกพี่น้องพี่น้องสุขุสุขว่าไม่สิปะตกสบ อย่าเพิ่มตกเด้ออัน เอามาอันว่างอันโต๊ะเครื่องนึงได้นี่สิบอกให้มันเลิศสมันแตน ชี้สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนหนึ่งปลานิ้นตำแก้วปลาแดกกับลวกผักพี่น้องเอ้ย ดื่มนมเยอะๆจะได้โตเร็วๆมันเลิศสมันแตนพี่น้อง เสียปากเสียข้างไปลุยเลยปะทีนี้ เปิดพระอบพบข้าวเหนียวแฟนคลับว่ายายทำไมนึ่งข้าวเยอะจังเลยฉันว่าเอ้า กินข้าวหลายพี่น้องก็ได้หนึ่งหลายพี่น้อง กินคนเดียวได้นี่พ่อใหญ่กับบ่กินน้องตังไทยกับบ่กินได้ข้าวเหนียวอ่ะโดนๆจะกินข้าวเหนียวเทียนน้องตังไทยอ่ะมันเลิศสมัยแต่ง พี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้อง ห้อนบัดที่นี่พุ่น ปั้นเข่าตีหัวหมาตาย เป่าคาถามหานิยมให้แฟนคลับหาไข่แฟนคลับลงลงมาแล้วหาทางออกบ่พอได้ซะถูกเพียงเพียงเพียงกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ยกดซับสไครต์ใบมะกรูดให้ยายชมพู่น้ำเด้อ อย่าลืมนะจ้าอย่าเบิ่งซื่อๆเบิ่งเพื่อเบิ่งแล้วกันกดซับสไครต์ใบมะกรูดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายชมพู่นะจ้าสิได้มีแห้งเฮ็ดคลิปอืมกินโชว์เปิบโชว์โซลุกสวดวดตาสวดให้พวกเจ้าเบิ่ง มันห้อนซะแล้วบัดนี้ จำเปะก่อนประแดกอืมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เฮ็ดเอง อืม มึงไปให้หัน มะเขือ อืม เห็ด อืม แม่นบ่มีปลานี่กินกับน้ำพริกกับแซ่บอิ่มคือเก่าน้ำพริกปลาแดก จำได้มั้ย ทำยังไง อืม ต้นหอม หอมบัว อืม เข้าติดมือแล้ว พี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ย จะให้เบิ้งเนื้อมันโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันฮ้อนตอนนี้ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หนังจะติดมือเลยป่ะ เนื้อมันขาวจูนพูนเลย อืม หน่อย จำเป๊ะ จำปลาแดกจนนอนวิน อืม อืม แซ่บ อืม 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 นี่อยากโซ่ดิอืม อืมอยากโซ่ความสวยความงามอืม หน่อยอืม ของหลักไส้ มันหัวมัน แล้วจะกินอันไหนก่อนพี่น้องนะ โอ้ อืม อืม ตามันก็มีกันโอ้ตาตาตา ตาตาหนูมันแสบด้วยสิบอกให้ ตามันอ่ะมึงสิดูได้เบิ้ง อืม อืม หน่อย แซ่บ นำกินไปเลยตามัน สิคุยปลาแดกไปปัจจุบันโอ้ปลาแดกมันก็ตอนใหญ่แท้ สิสิหรือสิคุยเหรอมันตอนใหญ่โพด ปลาแดกอ่ะ แม่ อ๋อ ไม่ใหญ่ของหลังคุณเจ้าปะน่ะ อืม พี่น้อง ปลาแดกนัวครับ เลิศ ปลาแดกนัวอืม ห้านิ้วเต็มนิ้วเลยนะข้าวเหนียวมาใส่แล้วล่ะ อืม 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 เหนียวอืม อืม คุยแล้วไปฉุดคุยแก้ว เคยคุยแก้วบ้างพวกเจ้า อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม ท้องรักไส้ภาษา โอ้ยพี่ ท้องรักไส้นอนแองแมงอยู่ โอ้คุณสิไปให้เบิ้งให้เบิ้งท้องรักไส้มันมันเถอะเด้ มันมันเถอะเด้พี่น้อง กูนะอืมนั่นเลือดจะไม่แต่งกูนะโอ้ท้องรักไส้มันอ่ะ โอ้โหกูนะ อืม น้องเอ๋ย ไม่อยากพลาดอีกแล้ว เพราะบ่บ่มันหนังกลางแปลง เข้าที่ปาก ใส่มันเลยนี่พุงมัน พุงมันเลยนี่พุงปาก อืม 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 แซ่บครับแซ่บเลยเนี่ย อืม ไม่อยากพาก อืม เก็บมันกันเลย ถอดเจ็ดมาหมดถอดเจ็ดเองนะ ซื้อปลาสดๆมา มันลอยแองแมงแองแมง ในอ่างอาบน้ำ เอาตอนนี้ล่ะ ตีหัวป๊อก ตายเลย ได้ไหมหนึ่งเลยบัดทีนี้สิคุยอันนี้ได้บัดนี้คุยพริกได้บัดทีนี้กูละ เอาไปแล้ว